กล้วยไม้นี่เขาจะจัดสวยงามมาก เขาไม่ได้เอาของเขามาจัดนะครับเขาเอาจากประเทศไทย
เอาแถวเนี้ยดิแถวนครปฐมนี่แหละใช่ไหมฮะ
เขาซื้อจากประเทศไทยแล้วเอาไปจัด เขาโปรโมทเก่งเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างประเทศเนี่ย มีความรู้สึกเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าสิงคโปร์ก็เป็นรายใหญ่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าผมได้คุยกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวผมจะบอกว่า สนามบินเนี่ยถือว่าเป็นจุดแรกเลยที่นักท่องเที่ยวจะต้องเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาเนี่ยต้องมีการโปรโมทไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
decoration ที่สนามบินเนี่ยต้องทำให้ยิ่งใหญ่ให้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งของวงการกล้วยไม้มากกว่านี้
อลังการ
อลังการมากกว่านี้นะครับอันนี้นักวงการกล้วยไม้เนี่ยเขาคุยกันว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับยังสนับสนุนเรื่องกล้วยไม้เนี่ยไม่พอ
ครับ
นะครับอ่ามันต้องทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเห็นว่าจริงๆกล้วยไม้ในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกๆเลยของโลกนะครับหมายถึงว่าใหญ่เป็นที่แรกๆของโลก
แล้วแล้วจีนญี่ปุ่น
จีนปลูกไม่ได้
ปลูกไม่ได้
จีนปลูกไม่ได้จีนซื้อได้อย่างเดียว พวก
ลาว
อ่าไม่ทำครับ
กัมพูชา
ไม่ทำครับ
พม่า
ไม่ทำครับ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์พายุเข้าไม่กี่ทีก็ไปหมดแล้วครับ
อ้าวงี้ละ
อยู่ที่ประเทศไทยครับ
ของเรา โอ้น่าภูมิใจฮะ
ครับ
อ้าวแล้วไงต่อ
หมายถึงถ้า
ถ้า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 ให้อลังการบิลบอร์ด
อ่าเพราะฉะนั้น
ได้คนมาเที่ยว
พอคนมาเที่ยวนะครับ
ครับ
อ่ารัฐบาลต้องเข้ามาร่วมจัดนะครับจัดงานโชว์นะครับเป็น World Show World เป็นกล้วยไม้โลกนะครับอย่างกล้วยไม้โลกเนี่ยเราก็พยายามดึงมาแต่นานๆจะดึงมาได้สักครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งต่อไปนี้ไปจัดที่สิงคโปร์ปีหน้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจัดโชว์ให้ ชาวต่างชาตินะครับหรือคนไทยเนี่ยกระตือรือร้นที่นะครับว่าเออกล้วยไม้เนี่ยมันมีพอเขามาเที่ยวนะครับเขาก็มาซื้อมาสั่งซื้อนะครับมาสั่งซื้อกลับไปเอาไปปลูกเอาไปขายนะครับ การผลิตของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยยังผลิตได้อีกเยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตลาดที่รองรับเนี่ยเราต้องไปเปิดนะครับแล้วก็เชิญเข้ามาชม
ครับ
นะครับ
อ้าว คุณชัยพันธ์เมื่อกี้ผมฟังคุณบรรทพัฒน์คุณมีไอเดียต่างจากพี่ชายของคุณยังไงบ้าง
อืม ไอ ทิศทางเดียวกัน
ครับ
นะฮะแต่ว่าต้องมีความสนับสนุนจากภาครัฐเพิ่มเติมนะฮะก็ในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กระทรวงเกษตร
กระทรวงและกระทรวงพาณิชย์
ด้วยจริงๆ
ต้องต้องร่วมมือกันกรมส่งเสริม
จริงๆของใช่แต่จริงๆก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะมีอย่างเวลาเราไปออกบูธโชว์นะฮะนำเสนอสินค้าประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นกรมส่งเสริมจากกระทรวงเกษตรนะฮะแล้วก็ประสานกับทางไทยเทรด
อืมกระทรวงกระทรวงส่งออก
ทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะโอเค
กรมส่งเสริมการส่งออก
อ่าใช่ใช่ใช่ตรงนั้นนะฮะก็ในเรื่องการไปโชว์เนี่ยโอเคมันมันมีเวทีให้เราไปโชว์อยู่แล้วแต่อย่างที่บอกว่าอยากให้คนต่างประเทศรู้จักเรามากขึ้นเนี่ยต้องการงบสนับสนุนนะฮะโอเคดอกเบี้ยถูกหรือว่าปลอดดอกเบี้ยรัฐเข้ามาเป็นส่วนเรียกว่าจะบอกว่าเป็นหุ้นส่วนก็ยังได้เปิดเพราะถ้าเรามีกำลังทรัพย์เนี่ยเราก็ขยายสวนเราจะทำโรงเรือนที่ได้มาตรฐานมากขึ้นระบบการดูแลจัดการเนี่ยเราก็จะทำได้ดีกว่านี้ถามว่าทำไมแล้วคุณไม่ทำคือจริงๆมันจะเกิดคำถามตรงนี้ว่าทำไมคุณไม่ทำให้มันได้มาตรฐานระดับโลกตรงนี้เนี่ยคนไทยก็คิดว่า ถ้าเราลงทุนเยอะถ้าผมจะทำให้ได้มาตรฐานในด้านการลงเรือนการจัดการให้มันได้มาตรฐานกว่านี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะกล้วยไม้ก็จะต้องขายแพงขึ้นขายแพงขึ้นก็จะแข่งกับสวนอื่นไม่ได้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้ส่งออกคนไทยชาวสวนคนไทยก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะก็เลี้ยงมันไปแบบพอพอออกออกดอกสวยๆก็ขายแค่นั้นทำให้ตรงนี้คุณภาพเนี่ยต่างชาติยังไม่ยอมรับ
ครับ ครับ
แต่ถ้ารัฐเข้ามาช่วยเยอะๆตรงนี้สนับสนุนผมทำโรงเรือนมาตรฐานระบบการจัดการดีกว่านี้ระบบน้ำปัจจุบันสวนใช้น้ำคลองนะฮะในบางประเทศเขาใช้น้ำที่เป็นน้ำกรองใช้น้ำ อาร์ โอ เลย
อืม
พอใช้น้ำ อาร์ โอ ปุ๊บพวกหอยทากพวกแมลงจะไม่ค่อยมีอยู่ในสวนคุณภาพไม้เราจะดีขึ้น
ครับ
การส่งออกเราก็จะไม่เจอตรวจมากแต่ปัจจุบันเนี้ยคืองบตรงนี้มันไม่มีคนก็ต้องออกตังเองออกตังเองก็จะต้องประหยัดให้มากที่สุดคุณภาพเลยไม่ได้
ครับ ครับ
นะฮะอีกอย่างหนึ่งขอเจ้าหน้าที่รัฐส่งเสริมการส่งออกปัจจุบันเนี่ยคล้ายๆกับชาวสวนเนี่ยต้องไปง้อเจ้าหน้าที่เกษตรให้ตรวจต้องเอาของไปให้เขาตรวจตรวจแล้วอาจจะมีโอกาสผ่านหรือไม่ผ่านแต่ลักษณะของผมเนี่ยตอนนี้ผมเป็นแหล่งที่ทัวร์เนี่ยมาลงเที่ยวแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้มีบริษัททัวร์หลายบริษัทเนี่ยมาประสานตรงนี้พาลูกค้ามาชมแต่มีปัญหาว่า
อืม ครับ
ซื้อกลับได้ไหมเอากลับได้ไหมเอากลับเอากลับได้ครับแต่ค่าใช้จ่ายเยอะ
ตอนเขาจะเอากลับไปใช่ไหม อืม
คือผมต้องเอาของไปตรวจให้คุณนะฮะที่มหาลัยเกษตร ขอเกี่ยวกับเรื่อง ไซเตสไซเตสคือไม่เป็นพันธุ์คุ้มครองนะอ่ะขอใบไฟโตเกี่ยวกับปลอดโรคปลอดแมลงการจัดการผมต้องเอาของกล้วยไม้ของผมที่นครปฐมวิ่งไปที่เกษตรบางเขน ค่าจัดการก็มีขึ้นมาแต่ถ้ารัฐจะช่วยจริงๆรัฐส่งเจ้าหน้าที่มาสวนไหนสวนใหญ่เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจที่หน้าฟาร์มเลยเซ็นใบอนุญาตปุ๊บ ลูกค้าหิ้วกลับกับโรงแรมบินกลับพร้อมกันได้ถ้าทำตรงนั้นได้ค่าจัดการผมไม่ต้องชาร์จลูกค้า
ครับ
มันเป็นระบบเป็นขั้นตอนลูกค้าหิ้วกลับได้ทันทีตรงนั้นก็จะเกิดความคล่องตัว
อืมก็ยังก็หมายว่าคือเม็ดเงินก็ที่เขาซื้อของก็หมุนมาในประเทศอีกอืม
นะฮะ จะจะซื้อมากขึ้นใช่
ตอนนี้ชาวต่างชาติเวลามาซื้อของไม่ได้ถ่ายรูปได้อย่างเดียว
ใช่
อ๋อ
ด้วยเหตุผลว่าไม่มีใบอนุญาตออกของไม่มีไม่มีใครออกไซเตสไม่มีใครออกไฟโตอยากได้ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายๆพันบาทลูกค้าก็ไม่สู้ละ นะฮะตรงนี้ก็ได้แต่ว่าอยากอยาก
ครับ
ได้แต่ถ่ายรูป
อืมครับ ครับก็นั่นเป็นสิ่งที่จะต้องช่วยกันต่อไปทีนี้โอ้โหดู
ครับผม
ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็ใหญ่โตนะ นี่ใช้เงินกู้หรือเงินทุนฮะ
เอ่อมีทั้งเงินกู้และเงินทุนนะครับ
เพราะว่าต้องต้องใส่เข้ามาขนาด
ครับ เวลาทำในตอนแรกเราก็ต้องมีทั้งเงินกู้เงินทุนนะครับ
มันมันดูอย่างนี้ไม่ถูกนะคุณผู้ฟังผมว่า มันห้าสิบหกสิบล้านนี่ไม่รู้จะอยู่ป่ะนะฮะเนี่ย
ไม่หรอกครับ
ไม่ขนาดนั้นนะ
<laughs> นะเราค่อยๆทำขยายกันแต่ว่าก็เหมือนกับว่าบางทีอาจจะคุณพ่อก็จะคุมก่อสร้างเองนะฮะของเราก็มีช่างที่มีฝีมือก็ซื้อของเองค่อยๆทำขยายกันไป
อืม ครับ
ไม่ได้เหมาเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆทำทีเดียว
อ่ะอันนี้ก็
ก็เป็นลูกผสมใหม่ๆ
อืม
นะครับ
มีกี่พันฮะที่
ต้องแบ่งเป็นสกุลก่อนครับกล้วยไม้เนี่ยจะมีประมาณสิบ
อืม อ่าโอเค
อ่าสมมุติว่ามีสักสิบสกุลแต่แต่ละสกุลเนี่ยก็มีย่อยลงไปเป็นร้อยเป็นพัน นะครับหลักพัน
เอาเอาเอาในห้องนี้ก่อนดีไหม
อืม
ในห้องนี้นะครับเอาง่ายๆเลยเอาสมมุติ
ดีไหมฮะเอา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 ตรงนี้ก่อน
ครับ
เอาข้างหลัง
ครับ
เอาจะเริ่มตรงไหนดีฮะ
ครับ
วันนี้จริงๆเอามาไม่ครบหรอกครับก็เอามาแค่ประมาณสามสกุลแต่จริงๆที่ที่สวนมีอยู่ก็ประมาณ
เหรอฮะ จะได้ให้ความรู้กันด้วย
ครับ
สักหกสกุล
แต่เอาเอาด้านหน้านี้ก่อน
อ่าด้านหน้าก่อนนะฮะ
นะครับเป็นแคทเลียก่อนก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้แคทเลียนะครับเราถือว่าเขาเป็นขนาดดอก
ครับ
กลางเล็ก นะครับพวกนี้ดอกกลางเล็กเป็นสกุลแคทเลียออกดอกได้ทั้งปี
ครับผม อืม
นะครับอย่างอันนั้นเล็กแคทเลียแคระ นะครับ
ต้นถัดมา
ต้นเล็ก นะครับดอกเล็กแต่ออกดอกเก่งกว่านะครับถัดมาอีกเป็นแคทเลียอันนี้ที่เรามานี่ขนาดกลาง นะครับขนาดกลางนี่อาจจะออกดอกแค่ปีละสองครั้ง
อืม
แต่ถ้าแคทเลียดอกใหญ่ๆเลย อาจจะออกดอกแค่ปีละครั้งเดียว
ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับความยากง่ายของเขาราคาที่ตั้งเนี่ยขึ้นอยู่กับการออกดอกง่ายหรือยาก
นี่โทษ <laughs> เข้าไปประดับยังไง
ตัวพวกนี้ก็เอาไปอาอาจจะถ้าคนที่เรียนไปเรียน
ตั้งในห้องน้ำ
ตั้งในโต๊ะทานข้าวนะครับโต๊ะออฟฟิศนะครับทางถ้าเป็นจัดสูงหน่อยนะครับก็ตั้งไว้หน้าประตู
โรงแรม อ๋อ
นะครับหรือถ้าเกิดว่าเขามีสวนเนี่ยเขาก็จะไปติดกับต้นไม้
อืม
นะครับ
ผมมีความรู้สึกว่าคนเล่นกล้วยไม้นี่เป็นอีก อีกคลาสนึงนะอีกอีก คนทั่วไปก็นึกดอกกุหลาบมาวางที่โต๊ะแจกันทานอาหารนะฮะ
ครับผม
แต่ผมก็เพิ่งได้ยินนะกล้วยไม้มาวาง
อืม
ทานอาหาร
ครับ
อ๋อ
ตกแต่งได้แต่พวกนี้จะทนไงครับเพราะว่ามันมาทั้งต้นทั้งดอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยอยู่ได้ตั้งแต่สองอาทิตย์ถึงเป็นเดือน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาดูว่า ราคาเป็นเท่าไหร่ยังไงแล้วจะถามทั้งสองท่านว่าโอกาสที่คุณผู้ชมจะดูแล้วเนี่ยเผื่ออยากจะสนใจเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยยังมีช่องทางยังมีโอกาสอยู่ไหมคุ้มทุนหรือเปล่านะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ KonThaiKhemKheang ครับคุณผู้ชมอยู่กับผมชีพธรรมคำวิเศษนะครับ เอ่อเราคุยกันถึงเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้แอร์ออคิดนะครับเรามาดูแต่ละสายพันธุ์กันซึ่งมีความแตกต่าง และก็ในช่วงนี้เนี่ย เราก็จะไปพูดคุยว่า ถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วเนี่ยอยากจะเข้าสู่ธุรกิจเนี่ยยังมีช่องทางหนทางหรือเปล่าหรือว่าจะรับไปขายต่อหรือว่าจะทำเป็นแบรนด์ตัวเอง นะครับหรือจะทำเองก็แล้วแต่ แล้วแต่คุณผู้ชมทุกท่านที่มาไล่ให้ให้ให้หมดกันไปก่อนดีกว่าว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างและเข้าไปใช้อะไรกันบ้างเมื่อกี้ ทางคุณพันธพัฒน์แนะนำตัวแคทริยาไปแล้ว อ่ะทีนี้ให้คุณพันธพัฒน์ดู แนะนำสายพันธุ์อื่นบ้างครับผม
อ๋อ
เริ่มจาก
งั้นงั้นเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันครับอยู่ฝั่งผมเอง
อ่ะ ตรงนี้
ตรงนี้ส่วนใหญ่นะฮะ ก็จะเป็นกล้วยไม้สกุลหวาย
เราสัมผัสกันอยู่เป็นปกติพวกเนี้ย
คือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวพวกเรามากสกุลหวายก็คือเป็นสกุลกล้วยไม้พันธุ์เดียวกับกล้วยไม้ไหว้พระ
อืม ครับ
กล้วยไม้สีม่วงกล้วยไม้สีแดงที่เราเห็นใส่แจกันกันอยู่ซื้อหาซื้อง่ายๆในตลาดนะฮะ
ครับ
ก็คือตรงนี้แต่เป็นลูกผสมที่คุณพ่อเนี่ยผสมให้มีความหลากหลายให้สีสันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตรงนี้ก็คือสร้างจุดแข็งคือคุณพ่อจะทำสีใหม่พอเราทำสีใหม่แล้วก็จับขยายในแลบของเราเองขยายให้มีจำนวน
อืม
ต้นต้นนี้สวยๆต้นใหม่เราได้มาต้นหนึ่งเราก็ขยายขยายให้มีจำนวนหลักพันหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนต้นแล้วแต่ว่าต้นนั้นเป็นต้นพิเศษมากขนาดไหนแล้วเราก็จับขายต้นพันธุ์หรือเราจะเลี้ยงรอออกดอกก็ได้
แต่ที่คุณพ่อเพาะบางสายที่ไม่ไม่ได้รับความนิยมก็มีใช่ไหม
อ๋อจริงๆก็ตรงนี้ก็มีแต่คือว่าคุณด้วยความที่ว่าคุณพ่อเนี่ยพัฒนาพันธุ์มานานก็จะมองใช้ประสบการณ์แล้วก็จะมองออกว่าต้นไหนเนี่ยแนวทางตลาดมันจะไปได้ดี
ครับ ใช้ความรู้สึกเลยใช้ประสบการณ์เลย
ใช่แต่ก็เป็นการคุยปรึกษากันในครอบครัวกับคุณแม่กับพี่ชายเพราะว่าอย่างพี่ชายจะขายออกตลาดต่างประเทศเยอะ
อืม อืม
ลูกค้าจะเป็นคนสอนเราเองว่ากล้วยไม้แบบไหนที่ขายดีตรงนั้นเราก็มาคุยกันปรึกษาแล้วก็จะพัฒนาไปแนวทางที่ทำตลาดง่ายๆ
อืม ครับ ครับสัดส่วนอ่าเอาให้จบก่อน
ครับก็เป็นสกุลหวายจะเป็นคละสีถ้ามาสังเกตนะฮะมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ยที่เอามาตรงนี้นะครับก็จะมีความหลากหลายประมาณสักยี่สิบหน้าตาไม่เหมือนกันสักยี่สิบแบบ
นั่นหนึ่งอัน ครับ
ตรงนี้แต่ว่าเวลาผมมาจัดใส่ในตรงนี้กระเช้าหนึ่งผมก็คละหลายๆสีเวลาลูกค้ากลับไปก็จะได้ไม่เบื่อเวลามองด้านนี้แล้วได้สีขาวอมชมพูไปมองอีกฝั่งหนึ่งได้สีแดงตรงนี้ก็เป็นความที่ว่าลูกค้าเขาก็กลับไปก็สนุกสนาน
อืม คือบางที สิ่งน้อยนิดเนี่ยมันเพิ่มความรู้สึกที่ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม เช่นเราไปในห้องน้ำ ห้องสุขาโรงแรม five star ห้าดาวพวกนี้บางทีก็ไม่ได้มี เอาดอกไม้มาวางบนน้ำ
ครับผม
อันที่หนึ่งแค่นั้นนะมันสร้างความรู้สึกเยอะมากหรือไปในห้องนอนก็มีดอกไม้สักช่อหนึ่งวางอยู่
ครับ
แต่ทำไมมันเพิ่มความรู้สึกได้มากขนาดนั้น
มันเหมือนเอาธรรมชาติเข้ามา เพิ่มขึ้นนะครับ
เออก็ยังแปลกใจตัวเองเหมือนกันนะทั้งที่บางทีห้องพักเหมือนกันแต่ว่าอันนึงมีดอกอันนึงไม่มีดอก นะครับหมดอ่าไล่หมดแล้วใช่ไหมทั้งนี้อันนี้อะไรเอ่ย
นะพี่ป๊อปแนะนำ
สกุลฟาแลนออฟซิสครับอันนี้นะครับเป็นไม้เมืองหนาวจริงๆแล้วถ้าปลูกในภาคกลางของเราเนี่ยจะไม่ออกดอกจะถึงจะออกดอกก็ดอกจะไม่ใหญ่ช่อจะไม่ยาวอันนี้จริงๆผมนำมาจากเชียงใหม่นะครับเรามี
อ๋อ
partner นะครับส่งมาจากเชียงใหม่
ครับ
นะอันนี้จุดแข็งตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นของประเทศไต้หวัน นะครับแล้วไต้หวันเขาก็มาลงทุนในประเทศไทยบ้างเวียดนามบ้างนะครับเพื่อที่จะออกขายจริงๆมันสวยแต่มันไม่ได้เหมาะสมที่จะออกช่อครั้งต่อไปสำหรับลูกค้าที่นำไปปลูกเลี้ยงแล้วนะครับคือจริงๆแล้วราคาที่ซื้อเนี่ยต้องหวังสำหรับช่ออันนี้ก็คุ้มแล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับมันอลังการมันสวยมันพรีเมียมนะครับแต่ว่าอย่าหวังสำหรับช่อต่อไปว่ามันจะสวยเท่านี้นะครับแต่ถ้าหวังช่อต่อๆไปถ้าเลี้ยงดูง่ายเนี่ยต้องเป็นสกุลหวาย
อืม
นะครับ
ครับ อันนั้นก็หวายหมด
ถูกต้องไหว
ไว้แต่ว่า
เอา
หมดแต่เราจัดใส่แพคเกจจิ้งให้มันอ่าแลดูน่ารักอ่าหยิบไปเป็นของฝากใส่กระชอน
อย่าง
ครับ
นะครับแขวนได้เลย
ครับ
นะครับ
เอาละทีนี้มา แนะนำเรื่องของตัวธุรกิจกล้วยไม้ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านหน่อยเผื่อจะอยากจะได้หาช่องทางในการที่จะเป็นเถ้าแก่บ้างนะฮะจะได้เป็นคนไทยเข้มแข็งคือเข้มแข็งนี้เงินต้องมีเงินนะถึงจะมีความสุขเลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงชีวิตได้นะฮะเอาละทีนี้ก็คือว่า มันยังมีโอกาสอยู่ไหม จะมีโอกาสอย่างเช่นคืออย่างนี้ คำถามของผมก็คือว่าอย่างคนในกรุงเทพเนี่ย เขาไม่มีที่ดินแต่คนต่างจังหวัดอ่าไม่ได้อยู่นครปฐมเนี่ยโอ้โหมีซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ใช่ไหมฮะ อย่างบางคนก็มีที่ดินก็ไม่เยอะมากบาง ผมเคยเห็นพรรคพวกผมทำไส้เดือน นะปลูก
ครับ
<laughs> เลี้ยงไส้เดือนอยู่ในอยู่ในคอนโดแทนอย่างเงี้ยทีนี้ก็คือว่าคำถามถามว่า เราจะเริ่มยังไงดีสำหรับคนที่ไม่มีที่ดินก่อนนะจะอ่า
เอ่อมีสอง สองตลาดนะครับหนึ่งก็คือถ้าอยากจะเป็นผู้ผลิต
ครับ อืม
แต่ถ้าอยากจะเป็นผู้ผลิตเนี่ยต้องมองการระยะยาวนะครับต้องอยู่ในธุรกิจนี้ไม่ต่ำกว่าห้าปีสิบปีถึงจะได้เงินลงทุนที่ลงทุนไปกลับมา
หมายถึงว่าคุณต้องยอมขาดทุนสิบปี
คุณต้องฟักเงินทุนของคุณนะครับเพื่อที่จะไปก่อสร้างก่อสร้างเสร็จอันนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินกู้เงินส่วนตัวคุณเองนะครับกว่าที่คุณจะได้เงินทุนนะครับรวมทั้งกำไรกลับมาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า
โอ้โห